กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน ผมนาย Ronnakon Wonggal
ผมนายพีรพัฒน์ กลิมาวันนี้จะมานำเสนอ วิทยานิพนธ์ในหัวข้อเรื่องการออกแบบและพัฒนา ผลิตภัณฑ์ป้องกันไวรัสโคโรนา
บทที่ 1 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง
ความเป็นมาและความสำคัญนะครับ จากสถานการณ์โลกในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของไวรัส สายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่าไวรัสโคโรนาซึ่งมีการ กลายพันธุ์เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ชื่อว่าโควิด-19 ทำให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างและรวดเร็ว ซึ่งอาการของการแพร่ระบาดไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้มีความรุนแรงมากกว่าไวรัสไข้หวัดธรรมดาทำให้เกิดการ แพร่ระบาดเป็นวงกว้างมีอัตราสูง เนื่องจากไวรัสชนิดนี้ไม่สามารถมองเห็น ด้วยตาเปล่า และยังแพร่ระบาดได้ทั้งในอากาศร้อนชื้นและอากาศแห้ง หนาว
ปัญหาที่พบนะครับ สาธารณสุขประชาชนยังขาดแคลนผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันไวรัส เช่น หน้ากากอนามัย ถุงมือป้องกันไวรัส หรือหน้ากากพลาสติกสวมใส่ใบหน้า แต่ผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันไวรัสของกระทรวงศึกษา ที่ยังคงขาดแคลนนั้นทำให้ประชาชนไม่ได้รับการป้องกันอย่างถูกวิธี จึงทำให้ไวรัสโคโรนายังเพิ่มขึ้นและเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันครับ
วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาข้อมูลไวรัสสายพันธุ์ใหม่ วิธีการป้องกัน วิธีการ รับมือการแพร่ระบาด เพื่อหาแนวทางออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม 2 เพื่อศึกษาความต้องการ ของสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดเชียงราย และ ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อหาแนวทางการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม 3 เพื่อออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ป้องกันตัวจากไวรัส
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับข้อมูลของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ วิธีการป้องกัน วิธีการรับมือ หรือว่าวิธีการแพร่ระบาด เพื่อหาแนวทางการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม 2. ได้ศึกษาความต้องการของระบบสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดเชียงราย และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่จะใช้งานในผลิตภัณฑ์นั้น เพื่อหาแนวทางการออกแบบที่เหมาะสม 3. ได้ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ป้องกันตัวจากไวรัสโคโรนาครับ
ข้อมูลทุติยภูมินะครับ ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลจากข่าวสาร เอกสาร ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ข้อมูลข่าวสารจากอนามัยโลก งานวิจัยต่างๆ ที่มีการวิจัยคิดค้นจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ข้อมูลปฐมภูมิ จากการลงพื้นที่สัมภาษณ์เก็บรวบรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาจากกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์และบุคลากรทางแพทย์ และทำการลงพื้นที่สอบถามเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลสื่อประชาสัมพันธ์ หรือว่าผลิตภัณฑ์ของสาธารณสุขที่มีในปัจจุบันครับ
ขอบเขตด้านการออกแบบนะครับ จะมีอยู่ 8 ขั้นตอนครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันไวรัสโคโรนาเพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์ป้องกันไวรัสครับ สรุปปัญหาและวิเคราะห์อาการของไวรัสโคโรนารวมถึงการป้องกันไวรัส สอบถามความพึงพอใจและความต้องการของสาธารณสุขต่อผลิตภัณฑ์ แนวทางและแนวคิดในการออกแบบผลิตภัณฑ์ 5. ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของสาธารณสุข 6. ดำเนินการจัดทำผลิตภัณฑ์ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 7. ประเมินความพึงพอใจและความต้องการของสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ สุดท้ายเป็นสรุปการดำเนินงานและจัดทำรูปเล่มวิทยานิพนธ์แบบสมบูรณ์ครับผม
ขอบเขตด้านสถานที่นะครับ 1. โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ 2. สาธารณสุข มหาวิทยาลัยเชียงราย และ 3. สาธารณสุขในเขตพื้นที่บ้านดู่เชียงรายครับ
ขอบเขตด้านเวลานะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคม พ.ศ. 2563 จนถึงเดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 ครับผม
นิยามศัพท์เฉพาะนะครับ อย่างแรกเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกัน ผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันคือทำเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนาหรือไข้หวัดต่างๆ เพื่อไม่ให้เชื้อไวรัสแพร่ระบาดจากคนสู่คน 2. ไวรัสโคโรนาหมายถึง ไวรัสที่ติดต่อกันทำให้การติดเชื้อทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นสาเหตุของการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาและ 3. การป้องกัน การป้องกันคือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบ ที่นำมาใช้ขอโทษครับ ที่นำมาให้ประชาชนที่กลับจากต่างประเทศ และประชาชนที่มีความเสี่ยงได้รับการป้องกันจากผลิตภัณฑ์อย่างทั่วถึง
บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หลังจากทางจีนยืนยันแล้วเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2019 ว่าเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ อาการของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เป็นอาการที่แรกเริ่มจะมีไข้ตามมาด้วยอาการไอแห้งๆ หลังจากนั้นราว1สัปดาห์จะมีปัญหาหายใจติดขัด ผู้ป่วยอาการหนักจะมีอาการปอดบวมอักเสบ ความรุนแรงของโรคยังไม่เทียบเท่าโรคเอดส์หรือโรคไข้เลือดออก และความเสี่ยงในการเสียชีวิต ก็ยังคงไม่สูงมากเท่าที่ควร
หลักการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อป้องกันไวรัสนะครับ แบ่งเป็น 6 ขั้นตอนคือความสะอาด ราคา วิธีใช้งาน ความสะดวก ถูกกฎหมาย แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ทุกคนครับผม
หลักการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ป้องกันตัวจากโรคระบาด 1. ความหมายของการออกแบบ การรู้จักวางแผนจัดตั้งขั้นตอนและรู้จักเลือกใช้วัสดุวิธีการเพื่อทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง โดยให้สอดคล้องกับลักษณะรูปแบบและคุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดตามความคิดสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ 2. หลักการออกแบบผลิตภัณฑ์ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดองค์ประกอบของงานออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์มีปัจจัยมากมายนักที่นักออกแบบจะต้องคำนึงถึง 3. ปัจจัยที่เกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ เกี่ยวข้องมีอยู่ 4 ประการคือ การออกแบบที่สัมพันธ์กัน และ 2 การออกแบบที่ใช้วัสดุและกระบวนการคิด และ 3 การออกแบบที่ตรงกับความต้องการ และ 4 การออกแบบที่มีคุณค่าทางความงาม อย่างสุดท้ายความสำคัญของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ความสำคัญในด้านคุณค่าทางงานศิลปะ หรือว่าความถูกต้องงานออกแบบที่ดีทำให้ผลิตภัณฑ์มีความงามดึงดูดใจและสามารถใช้ได้จริง สามารถตอบสนองรสนิยม หรือว่ามีประสิทธิภาพทางอุตสาหกรรม มีคุณภาพทางการบริโภค และมีศักยภาพในการแข่งขันทางภารกิจด้วยครับ
การป้องกันและการรับมือการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาในระบบสาธารณสุขและต่างประเทศนะครับ 1. วิธีการรับมือไวรัสโควิด-19 ของประเทศไทยครับ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด 2. หลีกเลี่ยงคนที่มีอาการไอหรือจาม หากพบผู้ที่ไอหรือจามไม่ควรเข้าใกล้นะครับ 2. มาตรการการป้องกันไวรัสโควิด-19 ในต่างประเทศ ยกเลิกเที่ยวบินอย่างรวดเร็ว ส่งข้อมูลอัปเดตข่าวสารให้กับประชาชนทุกวัน ตรวจสอบผู้ที่ติดเชื้อแบบ ใหม่ขึ้นมาได้ ซึ่งวันหนึ่งสามารถตรวจสอบได้วันละหมื่น กว่าคน ทำให้สามารถระบุและตามหาผู้ติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วนะครับ 3 เป็นอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาในท้องตลาดในปัจจุบันและอุปกรณ์ การแพทย์ ที่เกี่ยวข้องครับ หน้ากากอนามัยกับ การป้องกันโควิด-19 เจลล้างมือหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือ เฟสชิลด์หน้ากากอนามัย ปกปิดหน้าครับ เสื้อกาวถุงมือแพทย์อุโมงค์พ่น ยาฆ่าเชื้อครับผม
กรณีศึกษาครับ
กรณีศึกษา ขอโทษนะครับกรณีศึกษา เรื่องแรกก็คือ Face Shield ครับแรงบันดาลใจและไอเดียการออกแบบเกิดจากการสอบถามบุคคลที่มีความจำเป็นต้องใช้ Face Shield บ่อยครั้ง อย่างเช่นแพทย์และพยาบาล อาจพูดได้ว่าแรงบันดาลใจ ทั้งหมดคือการแก้ไขฟังก์ชันเดิมเลยก็ได้ในสถานการณ์ ตอนนี้ Product ที่กำลัง ออกแบบ นั้นไม่สมบูรณ์แบบ กับทุกคนใน ทันทีแต่ ทุกคนจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ แบบสมบูรณ์ ได้กับทุกคนครับผม
ร้านอาหารในอัมสเตอร์ดัมนะครับนำเรือนกระจกมาใช้ในร้านเพื่อปรับตัว กับการป้องกันไวรัสและโรคระบาดครับ ร้านอาหารนี้นั่งคนเดียวหรือว่าต่อโต๊ะต้องมีกระจกกั้นโต๊ะ ต้องห่างกัน1 เมตรร้านอาหารต่างๆเริ่มกลับมาเปิดให้บริการหลังจากคลายล็อกดาวน์แต่ต้องปรับตัวกับวิถีชีวิตใหม่เว้นระยะห่างทางสังคมเช่นเดียวกับร้านอาหารในประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่ได้สร้างเรือนกระจกสำหรับ แต่ละโต๊ะอาหารเพื่อเป็นแนวทางการป้องกันการระบาดของโรคไวรัสด้วยครับ
ขบแก้วป้องกันโควิดครับเพื่อแก้ไขปัญหาความกังวลในชีวิตและสร้างความมั่นใจให้กับเหล่าลูกค้าที่มานั่งใช้บริการร้านอาหารในช่วงหลังวิกฤตโควิด -19 นับเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจที่สอดคล้องกับพฤติกรรม ของคนทั่วไป กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ได้แรงบันดาลใจจากร้านอาหารในเอเชียที่ต้อง มอบความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้ามีลักษณะคล้ายกับระฆังคว่ำ ห้อยระย้าแบบยึดติดอยู่กับเพดานครับผม
แคนทีนนะครับ พนักงานโรงเรียนมัธยม แห่งหนึ่งในมณฑล จื่อกุย มณฑลหูเป่ย ติดตั้งฉากกั้นบนโต๊ะอาหารของโรงเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ครับ
อุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อนะครับอุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อ นาโนเทคโนโลยี หรือประตูสเปรย์นาโนฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีประสิทธิภาพ ลดเชื้อโรคที่สูงสุดถึง 90% โดยน้ำยาฆ่าเชื้อ ผ่านกระบวนการทดสอบรับรองจากหน่วยงานป้องกันโรคติดเชื้อของยุโรป ECDC ครับผม
บทที่3ครับ วิธีการดำเนินการการศึกษาครับ
วิธีการดำเนินการศึกษานะครับจะมีอยู่ 5 ขั้นตอนครับคือ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา การเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล สุดท้ายเป็นแผนการดำเนินงานครับ
ประชากรและกลุ่มตัวอย่างครับ กลุ่มผู้ให้ข้อมูลด้านการป้องกันไวรัสโคโรนาหรือไข้หวัดต่างๆ โดยคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างจะ ใช้วิธีการเลือกกลุ่มผู้ให้ข้อมูลแบบเจาะจง เพื่อให้ตรงกับจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ได้แก่ผู้เชี่ยวชาญ ด้าน วิธีป้องกันไวรัส และกลุ่มที่ 2 ผู้ให้ข้อมูลด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา โดยศึกษากลุ่มเป้าหมายโดยสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ซึ่งให้ตรงความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยการศึกษาในครั้งนี้เลือกกลุ่มเป้าหมายแบบเจาะจงเป็นกลุ่มประชากรในจังหวัดเชียงรายประจำปี 2563 จำนวนทั้งหมด 1,198,218 คนครับ
เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะครับ แบบสัมภาษณ์โดย การสัมภาษณ์ที่มี โครงสร้างครับ เป็นการสัมภาษณ์แบบไม่มีข้อกำหนดไม่มีคำถามที่ตายตัวหรืออาจเป็นการกำหนดคำถามที่เป็นประเด็นหลักครับ แบบสอบถามผู้บริโภคโดยแบบสอบถามที่มีคำถามแบบปลายปิดครับ เพื่อข้อมูล ในทุกแง่มุมเกี่ยวกับการใช้งานผลิตภัณฑ์ป้องกันไวรัส นำไปประกอบการออกแบบผลิตภัณฑ์ป้องกันไวรัสโคโรนาจำนวน 399 ชุดครับ แบบสอบถามความพึงพอใจ ใช้การสอบถามความพึงพอใจที่มีต่อการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ป้องกันไวรัสโคโรนาเพื่อเป็นแนวทางในการออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งเกณฑ์การประเมิน เป็นการวิเคราะห์ข้อมูล เชิงคุณภาพ จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จำนวน 399 คน
การเก็บรวบรวมข้อมูลครับผม ข้อมูลทุติยภูมิ เป็นการลงพื้นที่โดยการศึกษารวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ป้องกันไวรัส และข้อมูลที่สองคือข้อมูลปฐมภูมิ เป็นการลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเองจากบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย แหล่งข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริง สามารถเชื่อถือได้ ข้อมูลที่ได้เกิดจากการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ในการป้องกันไวรัสครับ
การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้การวิเคราะห์ข้อมูลจากสิ่งที่รวบรวมมาได้ ทั้งจากการสัมภาษณ์กลุ่มผู้เชี่ยวชาญในเชิงลึกเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาผ่านการวิเคราะห์ผลในเชิงบรรยายโดยแบบสัมภาษณ์แต่ละแบบ จะเป็นปลายปิด ที่ได้จากการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันไวรัสครับ การวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากข้อมูลที่รวบรวมได้จากการถามจากประชากรในจังหวัดเชียงราย ข้อมูลทั่วไปที่กรอกแบบสอบถาม การวิเคราะห์ข้อมูลจากประชากรในจังหวัดเชียงราย การวิเคราะห์ข้อมูลหาแนวทางและแนวทางความคิด การสร้างรูปแบบผลิตภัณฑ์ป้องกันไวรัสในรูปแบบใหม่ครับ
แผนการดำเนินงานนะครับ กระบวนการจัดทำการศึกษาโดยมีการค้นคว้าแบ่งออกเป็นขั้นตอนดังนี้ครับ ขอจบการนำเสนอครับ ขอขอบคุณครับ